บ่แล้วดอกพี่น้องหลังจากที่ลิสาลงคลิปก่อนหน้านี้ไปก็คงมีคนคอยถาฟัง อี พี ต่อไปเนาะจ้าหลังจากลิสาถูกจับไปแล้วนั่นเนาะจ้าก็ได้ไปถูกฝากขังอยู่ในคุกหน่อยก่อนเนาะจ้าพ่อปู่แม่ย่ากับอ้ายตีบนี่ก็ไปเยี่ยมเด้จ้าตอนแรกเพิ่นก็จะไปประกันลูกไผ่ออกมานั่นล่ะจ้าแต่ว่าแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเขาเจ้าบ่ให้ประกันเนาะจ้าพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าให้กลับไทยไปซะก่อนค่อยกลับมาใหม่เนาะจ้ากะสิเฮ็ดจั่งใดล่ะจ้าพี่น้องคะเจ้าหน้าที่ไปเอิ้นลิสาออกมาคุยกับพ่อปู่แม่ย่าพี่น้องเอ้ยข่อยก็ได้เบิ่งแต่ในซีรีส์เนาะจ้าคุยโทรศัพท์มือกะจับกันบ่ได้เอามือทาบกระจกใส่กันไห้ใส่กันจ้าอ้ายตีบกับลิสากับพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่านี่บอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อกลับไปไทยซะก่อนพ่อกับแม่สิให้อ้ายตีบเนี่ยตามไปหาอยู่ไทยเด้อกลับไปซะก่อนบ่ต้องเป็นห่วงจังได้จังใดพ่อกับแม่กะสิท่าให้มึงกลับคืนมาคือเก่าบ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องคิดนำผัวเด้อจังใดจังใดมันก็ฮักมึงคือเก่าหั่นล่ะกลับไปซะก่อนพ่อกับแม่กะสิท่าให้กลับมาคือเก่าเด้อจะบ่ฮักผู้ใดดอกสิท่าลูกไผ่คนนี้ตลอดไปพุ่นเด้พี่น้องคำมั่นสัญญาที่พ่อปู่แม่ย่าให้ไว้กับข่อยตอนนั้นส่วนอ้ายตีบน่ะคุยกับลิสาเพิ่นก็ให้เวลาคนละหนึ่งนาทีเนาะจ้าคุยกันหั่นคุยกันเทิงไห้เทิงเว้าพี่น้องเอ้ยคือใจสิขาดร้อนๆนี่แหละบอกบ่ถูกเหมือนกับว่าเฮาจะเจอกันครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตแล้วเฮาจะบ่สามารถเจอกันอีกได้ตอนนั้นบอกเลยหัวใจแหลกสลายมากๆได้จากคนรักพุ่นเด้จ้าพี่น้องอ้ายตีบกะเทิงไห้เทิงเว้าจ้าฉันจะบ่ทิ้งเธอเด้อเธออย่าลืมฉันเด้อเธอกลับไปท่าฉันอยู่ไทยเด้อฉันสิตามเธอไปฉันสัญญากับเธอว่าฉันจะบ่ทิ้งเธอคือกันเฮาสิอยู่นำกันเฮาสิกลับมาฮักกันเฮาจะกลับมาใช้ชีวิตนำกันคือเก่าพุ่นเด้พี่น้องคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้คำทิ้งท้ายด้วยก่อนที่จะครบหนึ่งนาทีก็คือเธออย่าทิ้งฉันเด้อฉันก็จะบ่ทิ้งเธอเฮาอย่าทิ้งกันเด้อพี่น้องหลังจากนั้นก็บ่ได้พ้อบ่ได้คุยกันเลยจ้าเพราะว่าลิสาถูกส่งไปขังอยู่คุกใหญ่เพราะว่าเป็นคุกฝากขังก่อนที่จะกลับไทยเนาะจ้าช่วงที่ไปอยู่ในห้องฝากขังพี่น้องเอ้ยหัวใจข่อยใจกะสิขาดนอนก็บ่ได้กินก็บ่ได้จ้านอนลงกะหายใจบ่ออกลุกนั่งบ่ได้คิดฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดลูกเด้จ้าคิดฮอดผัวในตอนนั้นคิดแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อจะได้พ้อหน้ากันอีกเขาสินำไปหากูอยู่ไทยบ่น้อเขาจะเลิกติดต่อกับกูบ่เขาสิเซาฮักกูบ่เขาจะทำตามสัญญาที่เขาเฮ็ดไว้บ่เขาเว้าไว้กับกูบ่เฮ้ยสิเฮ็ดจั่งใดคิดไปต่างๆนานาสารพัดของคนมันฮักเนาะจ้าพี่น้องช่วงนั้นเพิ่นก็มีการขายบัตรโทรศัพท์เนาะจ้าขายบัตรโทรศัพท์แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บ่ได้โทรหาไผเด้จ้าพี่น้องโทรหาแต่อ้ายตีบตลอดเลย โทรหากันยามใดก็ไห้ใส่แต่กันพี่น้องเสียงสะอื้นตามสายมา ต่างคนมันต่างคิดฮอดกัน ความรักมันช่างหวานหอมซะเหลือเกินณตอนนั้นอ้ายตีบก็ถามลิสาว่าเธอจะได้กลับฮอดบ้านมื้อใด ฉันจะได้จองตั๋วแล้วก็บินนำก้นเธอไป ลิสาก็บ่ได้เชื่อเด้จ้าว่าอ้ายตีบนางจะตามไปอีหลีนางจะกลับไปนำลิสาบ่อีหยังบ่ลิสาก็บ่ได้เชื่อนางเด้จ้าณตอนนั้น เพราะเฮากะฟังๆมาหลายเนาะจ้าว่าบางคนน่ะถูกกลับไปแล้วถูกจับกลับไทยไปแล้วผู้ชายเขาก็มีคนใหม่ เขาก็บ่ได้ติดต่อเฮาบ่ได้มาฟูมฟักฟูมฟายบ่ได้นำไปหาเฮาขนาดนั้น หลังจากนั้นก่อนที่ลิสาจะกลับไทยมื้อหนึ่งก็ได้โทรไปบอกอ้ายตีบว่าฉันได้ตั๋วเครื่องบินแล้วเด้อฉันจะได้กลับมื้อนั้นมื้อนี้อ้ายตีบนางก็จองตั๋วกลับไล่ๆกับลิสาเลยจ้าลิสากลับไปฮอดไทยได้มื้อหนึ่งอ้ายตีบนางก็บินตามลิสาไปเลยจ้า ตอนแรกก็บ่ค่อยเชื่อปานใดดอกจ้าเพราะว่าอ้ายตีบเนี่ยนางบ่เคยไปไสมาไสเลยก็บ่คิดว่านางจะทำเพื่อเฮาได้ขนาดนี้แหมจ้า ช่วงนั้นกลับไปอยู่ไทยอ้ายตีบนางก็กลับไปอยู่กับลิสาประมาณสองเดือนกว่าๆนี่ล่ะจ้า ช่วงในระยะสองเดือนเฮาก็ใช้ชีวิตอยู่นำกันแทบจะโตติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพู้นละจ้าพี่น้อง แล้วอีกอย่างช่วงนั้นลิสาก็ไปเริ่มเฮ็ดเอกสารใหม่ขอใบรับรองโสดใหม่แล้วก็เอาไปแปลเอาไปเฮ็ดอีหยังเอง เพื่อที่จะให้อ้ายตีบถือใบรับรองโสดกลับมาจดทะเบียนสมรสอยู่ประเทศเกาหลีเนาะจ้า แต่ว่าตอนนั้นถึงจะจดทะเบียนสมรสแล้วลิสาก็บ่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาประเทศเกาหลีได้ เพราะว่าตอนนั้นลิสาติดแบล็คลิสต์สองปีจ้าพี่น้องคะภายในสองปีนี้คือบ่สามารถที่จะเดินทางเข้าได้เลยจ้ากะนี่ละจ้าจุดพีคมื้อที่มาส่งอ้ายตีบกลับเกาหลีเนาะจ้าพี่น้องเอ้ยข้อยคิดเลยว่าถ้าเฮามีวาสนาต่อกันเฮาก็คงได้กลับมาพ้อกันวนเวียนกลับมาพ้อกันอีกเนาะจ้า ซึ่งเฮาก็บ่รู้ดอกว่า ใบรับรองโสดที่เขาถือไปนี่น่ะ เขาจะจดให้เฮาบ่เขาจะจดทะเบียนสมรสให้เฮาอีหลีบ่หรือว่าเขาถือไปพอเป็นพิธีซื่อๆส่งอ้ายตีบเช็คอินส่งเขาทางขึ้นเกตแล้วบันไดเลื่อน ทางแห่งความแบบอีหยังก็ละจ้าพี่น้อง บันไดเลื่อนอาถรรพ์หั่นละจ้าเขาเจ้าเอิ้นพี่น้องเอ้ยยืนจับมือกับผัวจนว่าสุดแขนเนาะจ้าผัวก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอื้อมจนสุดมือปานในซีรีส์ค่ะอ้ายตีบก็ขึ้นไปง่อยตองมองอยู่ท่านสั่นเทิงหันจ้าส่วนเฮาก็ยืนไห้อยู่ทางล่างพี่น้อง เจ้าอย่าทิ้งข่อยเด้อ เจ้าอย่าทิ้งข่อยเด้ออ้ายตีบก็บอกฉันจะบ่ลืมเธอ ฉันจะบ่ทิ้งเธอ เฮาจะกลับมาพ้อกันอีกเทื่อ เธอสัญญากับฉันเด้อ เธอจะบ่ทิ้งฉันคือกัน ฉันก็จะบ่ทิ้งเธอคือกันพี่น้องไห้ จนว่าเมื่อยอายหลายเนาะพี่น้องจนว่าข่อยนี่บ่มีฮอดน้ำตาไห้คักไห้แน่ไห้จนแบบบ่รู้สิอธิบายจั่งใดย่างไปส่องเบิ่งผัวฮอดไสแล้วน้อฮอดไสแล้วน้อพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าใจนี่คือแหลกสลายไปเบิดเลยจ้าก็บ่รู้ว่าเฮาจะมีโอกาสได้กลับมาพ้อกันอีกหรือเปล่าเนาะจ้าหลังจากที่อ้ายตีบกลับฮอดประเทศเกาหลีปึ๊บมื้อรุ่นถัดมานางก็ไปจดทะเบียนสมรสให้ลิสาเลยพ่อปู่แม่ย่าเป็นพยานให้จ้าในการจดทะเบียนสมรสครั้งแรกจดทะเบียนสมรสแล้วแล้วพี่น้องนางก็ส่งมาให้ลิสาเมืองว่าเฮาแต่งงานกันแล้วเด้อเฮาเป็นสามีภรรยากันแล้วเด้อต่อจากนี้ฉันก็จะรอแต่เธอเข้าประเทศเกาหลีได้แค่นั้นละหลังจากนั้นพี่น้องเอ้ยช่วงในระยะเวลาสองปีบอกเลยว่ามันนานนานปานยี่สิบปีจ้าครบสองปีแล้วกว่าจะเข้ามาในเกาหลีได้โควิดก็มาอีกจ้าพี่น้องสี่ปีที่เฮาบ่ได้พ้อกันแต่ว่าอ้ายตีบนางกะนี่ละจ้าความดีของนางอีกข้อหนึ่งก็คือนางรอลิสาได้ถ้าเป็นคนอื่นมันคงมีเมียใหม่มีลูกแลนหันแล้วละจ้าสี่ปีนั่นเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังตัวจ้า อี พี หน้าว่าหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วรอลิสาเข้ามาแล้วเฮ็ดจังใดต่อไปอ่ะผู้ใดฟังจบแล้วก็อยากให้ลิสาเล่าเรื่องต่อไปพิมพ์จบแล้วก็ให้กำลังใจลิสาในเด้อเดี๋ยวจะมาเล่าต่อไปจ้าเพราะว่ามันมีจุดพีคหลายเฮียงจ้าพี่น้องคะต่อคลิปหน้าค่ะ